ทางด้านของรองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาค่ะได้นำคณะสงฆ์โคราชเดินธุดงค์จากจังหวัดเชียงใหม่ย้อนเข้ามาที่จังหวัดนครราชสีมาโดยใช้เวลาในการเดินเท้าธุดงค์รวม 25 วันนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะทางคณะสงฆ์ที่เข้าร่วมได้เดินทางมาถึงลานย่าโมเพื่อร่วมเจริญพระพุทธมนต์แผ่บุญกุศลให้กับพี่น้องประชาชนชาวโคราชค่ะ โดยที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีเขตเทศบาลนครนครราชสีมาพระศรีหราชสมาจารย์มุนีรองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหารเป็นผู้นำคณะสงฆ์ในจังหวัดนครราชสีมาสวดเจริญพระพุทธมนต์แผ่บุญกุศลให้กับพี่น้องประชาชนชาวโคราชหลังคณะสงฆ์กลุ่มนี้ได้เดินธุดงค์จากจังหวัดเชียงใหม่ย้อนกลับเข้ามาจังหวัดนครราชสีมาโดยใช้เวลาในการเดินเท้าธุดงค์รวม 25 วันซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะคณะสงฆ์ที่เข้าร่วมได้เดินทางมาถึงลานย่าโมในเวลา 16 นาฬิกาท่ามกลางพุทธศาสนิกชนที่ทราบข่าวการเดินธุดงค์ของรองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาและคณะสงฆ์โคราชต่างก็เดินทางมาร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ค่ะ
โดยพระศรีหราชสมาจารย์มุนีรองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหารนะคะ กล่าวว่าพระสงฆ์เหล่านี้ได้ปฏิบัติจาริกเผยแผ่พระพุทธศาสนา โดยเมื่อวันที่ 18 มกราคม 2564 เริ่มออกเดินธุดงควัตรไปตามเส้นทางธุรกันดารผ่านป่าเขาในท้องที่จังหวัดเชียงใหม่ และลัดเลาะไปทะลุในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก นครสวรรค์ เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ มุ่งหน้าเดินธุดงค์มายังลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา เพื่ออุทิศถวายอานิสงส์แห่งการปฏิบัติธุดงควัตรนะคะ ของพระสงฆ์ทั้งหมดถวายเป็นพุทธบูชาค่ะ ซึ่งแต่ละวันจะเดินธุดงค์อย่างน้อยวันละ 20 กิโลเมตร โดยก็จะพักจำวัดตามป่าเขา และวัดสถานที่ปฏิบัติธรรมตลอดเส้นทางค่ะ
สำหรับคำว่าธุดงค์นะคะวิกิพีเดียสารานุกรมเสรีได้ให้ความหมายว่าเป็นวัดปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตไว้ไม่มีการบังคับแล้วแต่ผู้ใดจะสมัครใจปฏิบัติเป็นอุบายวิธีกำจัดขัดเกลากิเลสทำให้เกิดความมักน้อยสันโดษยิ่งขึ้นไม่สะสมเพื่อให้เบาสบายไปมาได้สะดวกโดยไม่มีภาระมากเหมือนนกที่มีเพียงปีกก็บินไปมิใช่เพื่อสะสมหรือเพื่อลาภสักการะและชื่อเสียงถ้าทำเพื่อลาภเพื่อชื่อเสียงต้องอาบัติทุกกฎค่ะ